สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมกิจศิริ พร๊อพเพอร์ตี้ แอนด์ ลิสซิ่ง นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะฮะผมอยู่ที่ตำบลขามสะแกแสงนะฮะอำเภอขามสะแกแสง นะครับวันนี้ครับมาลงพื้นที่นะฮะเพื่อที่จะรับซื้อฝากที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ที่นี่แหละ นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยสิบไร่เป็นที่เกษตรนะครับวันนี้ที่มาเนี่ยนะฮะก็คือ นะฮะรับเรื่องเข้ามาในประมาณวันพฤหัสที่แล้วนะครับแต่ว่ามันมันติดภารกิจคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ติดภารกิจอยู่ที่ภาคเหนือ นะครับก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะลงมาได้ทันนะฮะก็เลย ต้องมาเป็นวันนี้นะครับก็คือวันอาทิตย์เนี่ยแล้วก็นัดทำธุรกรรม นัดทำธุรกรรมพรุ่งนี้เลย นะครับก็คือวันจันทร์นะฮะเห็นไหมฮะท่านติดต่อเราเข้ามาเนี่ยนะครับทางเราสามารถตัดสินใจได้ในเวลาแค่วันสองวันหรือแทบจะ วินาทีนั้นเลยนะถ้ามันสวยจริงๆอะนะฮะก็คือการทำกับนักลงทุนหรือว่านายทุนนั่นแหละนะฮะการทำกับนายทุนโดยตรงเนี่ยนะครับข้อดีนะฮะก็คือกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านได้นะฮะได้พูดคุยได้เจรจาผ่านเจ้าของเงินเลยนะครับมันไม่ต้องผ่านหลายขั้นตอนเหมือนกับทำกับที่อื่นที่เป็นระบบบริษัทนะครับยังไงก็ฝากให้ทุกท่านพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็งานขายฝากของผมนะฮะ ทุกแปลงนะครับยืนยันว่าทุกแปลงเนี่ยเป็นโฉนดที่ดินทั้งนั้นนะฮะมันจะไม่มีเอกสารสิทธิ์ประเภทอื่นเลย นะครับเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเส้นทางการเดินทางนะครับแล้วก็การ รีวิวตัวแปลงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับงานเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน นะฮะแปลงนี้ครับสิบไร่เราซื้อฝากไว้แค่ สองแสน บาทต้นทุนไร่ละ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองพี่น้องจ๋าไปชมกันเลย สวัสดีครับตอนนี้ถึงตัวแปลงที่ดินแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้สิบไร่ครับผม นะฮะด้านหน้าเนี่ยนะฮะปลูกเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับส่วนท้ายแปลงจะเป็นไร่ข้าวโพดครับผมมั่นใจได้เลยว่าแปลงนี้นะฮะโอกาสที่จะ ที่เขาจะมาปล่อยหลุดเนี่ยนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าปัจจุบันยังมีคนใช้ประโยชน์อยู่ในพื้นที่ตรงนี้จริงๆนะครับตอนนี้นะครับสอบถามจากเจ้าของที่นะฮะเขาให้ข้อมูลมาว่าตอนนี้นะให้คนเช่าอยู่นะครับอัตราค่าเช่าก็คือจ่ายเป็นรายปีนะฮะปีละหมื่นหรือว่าไร่ละ หนึ่งพัน นะครับ ก็เป็นญาติพี่น้องนะครับไม่ไม่ใช่ว่าคนแปลกหน้ามาขอเช่า นะฮะในตัวแปลงก็จะมีแหล่งน้ำเนี่ยโซนท้ายแปลงเนี่ยฮะ ทีนี้ในในส่วนที่ว่าใช้ประโยชน์เนี่ยนะฮะด้านหน้านะฮะปลูกมันด้านท้ายแปลงนะครับเป็นไร่ข้าวโพดไอ้ส่วนที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยนะครับจะใช้พื้นที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะปลูกข้าวโพดเนี่ย นะครับจะใช้พื้นที่น้อยกว่าตัวที่เป็นไร่มันนะพอสมควรเลย อ่าจากท้ายแปลงขึ้นมานะครับ เรามาดูกันครับขอบเขตของแปลงนะครับ ขอบเขตของแปลงครับด้านหน้าครับติดถนนสาธารณะกว้างสามเมตรนะฮะส่วนด้านหน้าเนี่ยกว้างนะห้าสิบเมตรนะครับส่วนความลึกเนี่ยนะครับก็คือลึกลงมาเนี่ยสามร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตรงไหนยาวเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ นะครับดูเลยฮะสมบูรณ์มากๆเลย นะครับสมบูรณ์มากๆด้านข้างก็เป็นที่นาที่เกษตรสัดส่วนมากนะฮะเนี่ยฮะด้านหน้าห้าสิบเมตรด้านหน้ากว้างห้าสิบเมตรลึกมาสามร้อยเมตรนะครับก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับนำมารีวิวให้ชมกันครับผม นะครับเนี่ยงานขายฝากต้องอย่างนี้นะฮะอย่างแปลงเนี้ยต้นทุนมาแค่ไร่ละ สองหมื่น เองนะฮะใครต้องการนะฮะทำขายฝากจำนองนะพยายามทำให้ได้แบบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบาย